หากใครได้เห็นภาพของรถถังคันนี้เป็นครั้งแรก คงต้องขยี้ตาแล้วขยี้ตาอีกเพราะสิ่งที่เห็นตรงหน้านั้นไม่ได้ดูเหมือนรถถังธรรมดาที่เคยเห็นในสนามรบหรือในข่าวสงคราม แต่มันกลับดูเหมือนยานอวกาศที่หลุดออกมาจากภาพยนตร์ไซไฟระดับฮอลลีวูด หรืออาจเรียกได้ว่าเป็นการผสานกันระหว่างพลังอำนาจของกองทัพและความล้ำของเทคโนโลยีอนาคต จึงไม่แปลกใจเลยที่ T-72BA สีฟ้าคันนี้กลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์อย่างรวดเร็ว หลายคนถึงกับตั้งคำถามว่า นี่มันรถถังหรือยานอวกาศกันแน่ T-72BA คันนี้เป็นหนึ่งในโปรเจกต์แนวโชว์เคสที่นำเสนอรถถังในรูปแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน โดยใช้ดีไซน์พื้นฐานของ T-72BA รถถังหลักของกองทัพรัสเซียมาพัฒนาให้กลายเป็นเวอร์ชันล้ำยุคในสไตล์โชว์รูม ไม่ใช่เพื่อรบแต่เพื่อโชว์เพื่อดึงดูดสายตา เพื่อประกาศศักดาความล้ำหน้าทางเทคโนโลยีการออกแบบยานเกราะ ซึ่งถือเป็นอีกมิติหนึ่งที่ทำให้ภาพลักษณ์ของรถถังไม่ใช่แค่เครื่องจักรแห่งสงครามอีกต่อไป สิ่งที่ทำให้รถถังคันนี้กลายเป็นที่พูดถึงกันทั่วโลกโซเชียลคงหนีไม่พ้นสีตัวถังที่เลือกใช้เป็นสีน้ำเงินเมทัลลิกสะท้อนแสง เล่นกับแสงไฟโชว์รูมได้อย่างโดดเด่น แตกต่างจากภาพรถถังที่ผู้คนคุ้นเคยว่าส่วนใหญ่จะใช้สีพราง เช่นเขียวขี้ม้าน้ำตาล หรือสีดำทว่าสีน้ำเงินเมทัลลิกที่เงาวับนี้กลับสื่อถึงอนาคต ความล้ำความหรูและความพรีเมียม ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เคยมีในโลกของรถถังจริง ๆ มาก่อน มันคือการพลิกคอนเซปต์ทั้งหมดของอาวุธหนักให้กลายเป็นของโชว์ในระดับไฮเอนด์ได้อย่างลงตัว นอกจากเรื่องของสีแล้วรายละเอียดของตัวถังยังคงความแข็งแกร่งแบบคลาสสิกของ T-72BA ไว้อย่างครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างป้อมปืนที่หนาแน่นและเต็มไปด้วยความดุดัน ปืนใหญ่หลักที่ยังคงทรงพลังเหมือนเดิม รวมถึงชุดล้อตีนตะขาบที่ออกแบบมาเพื่อรับแรงกระแทกบนสนามรบโดยเฉพาะ แต่นำเสนอผ่านเลเยอร์ของแสงเงาที่ได้รับการจัดแสงภายในโชว์รูมทำให้รายละเอียดต่างๆ ชัดเจนยิ่งขึ้นราวกับว่ากำลังอยู่ในนิทรรศการเทคโนโลยีทางทหารแห่งอนาคต พื้นที่จัดแสดงของรถถังคันนี้ก็ไม่ธรรมดาเช่นกัน ห้องโชว์รูมถูกออกแบบให้ดูสะอาด โปร่งโล่งผนังกระจกใสสะท้อนกับพื้นเงาวับที่สามารถเห็นภาพสะท้อนของตัวรถได้ชัดเจน สร้างความรู้สึกเหมือนกำลังชมยานอวกาศในศูนย์วิจัยหรือสถานีอวกาศมากกว่าการดูรถถังธรรมดา เส้นสายของดีไซน์ทั้งห้องและรถถังเองยังเสริมกันอย่างลงตัว กลายเป็นงานออกแบบที่ผสานศิลปะและพลังเข้าด้วยกัน อีกหนึ่งจุดที่ดึงดูดสายตาผู้ชมก็คือรายละเอียดของแสงไฟที่เล่นกับผิวโลหะของตัวรถ ยิ่งทำให้เกิดมิติที่ลึกและเงาที่ดูสมจริง บางจังหวะที่แสงกระทบมุมป้อมปืนหรือกระทะล้อตีนตะขาบก็จะสะท้อนแสงออกมาเหมือนกับงานศิลปะเชิงกลยุทธ์ ดูแล้วให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในโลกไซไฟอย่าง Star Wars หรือ Halo มากกว่าความเป็นจริง สิ่งที่น่าสนใจคือกระแสตอบรับของผู้คนบนโลกออนไลน์มีทั้งความตื่นเต้น ประหลาดใจและสงสัยในเวลาเดียวกันหลายคนแสดงความคิดเห็นว่าอยากให้มีเวอร์ชั่นจริงที่สามารถใช้งานได้บนสนามรบจริง ขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งมองว่านี่คือการปฏิวัติวงการดีไซน์ทางทหาร เพราะไม่ใช่แค่